ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการฝึก ollie ฝึก ollie มาประมาณ 2 อาทิตย์ ถ้าแบบจริงจังเลยนะ
2 อาทิตย์
นอกนั้นก็ขโมยนายเล่นไง
อ๋อเออ
ปอกปอกแป๊กแป๊กเลย
บางครั้งบางคราว
จะบอกว่ามีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการฝึก skateboard ประมาณหนึ่ง อย่างเรื่องการไถ skateboard การฝึกท่าเบื้องต้น เราเข้าใจผิดอย่างเช่น การฝึกไถ skateboard อ่ะการสเก็ตไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่า
เราเข้าใจว่าเราควรจะทำให้ไอตัวแผ่น truck มันแข็งแรงมากๆ คือแข็งไม่ขยับอ่ะ
อ๋อ
ที่ไหนได้เฮียเลี้ยวไม่ได้ <laughs> ล้มง่ายกว่าเดิมอีก
<laughs>
แต่พอเราเริ่มฝึก ollie อ่ะพอ truck แข็งๆมันลงไม่ได้ กลายเป็นว่าต้องมานั่งฝึก
อ๋อ
truck ยวบๆใหม่ ก็ทำให้เสียเวลาในการฝึก ollie เหมือนกัน
เวลา ollie อ่ะบอร์ดแม่งแข็งมากๆอ่ะมันจะถีบตัวเราออก
มันเด้งมันไม่ support เลย
เออ ถ้ามัน support มันจะมียึบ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 
ทำให้เราลงบนบอร์ดได้มั่นคงกว่าเดิมอีก
อ่า
แต่ยวบมากก็ไม่ได้อันนี้ต้องหา balance ตอนฝึกแรกๆอ่ะ
เรื่องของประสบการณ์เขาเรียกว่าต้องจับ trick ตัวเองว่าถนัดแบบไหนชอบแบบไหนแล้วกัน
ใช่ แต่เราเข้าใจผิดจริงๆ เราคิดว่าบอร์ดแข็งไว้ก่อน เป็นว่าพอไปฝึก ollie ก็ติดแบบแข็งๆแล้วลงไม่ได้ ที่จริงเราปรับให้นุ่มๆ แล้วฝึกทั้งยวบๆไว้อย่างนั้นแหละ
อ๋อ
ก็ทีนี้ความเข้าใจผิดแรกของเราเอาอันแรกก่อน ก็คือการยืนบนแผ่นสมมตินี่คือเท้านำเท้าหน้าอันนี้คือเท้าตามหรือว่าเท้าหลัง
เออ
เราเข้าใจผิดอันที่หนึ่งเลยนะ ก็คือเราจะคิดว่าเราต้องวางเท้านำไว้ลึกๆ เพราะเวลาเราเตะปาดมันจะได้มีเนื้อที่กว้าง
เอ้ามันก็ถูกไม่ใช่เหรอวะ
ๆบอร์ดแม่งชันอย่างเดียว
<laughs> เหี้ยแหลมเลยจะแทงไข่อยู่แล้ว
แถมไม่มีแรงปาดด้วยเพราะแม่งเพิ่งฝึกแล้วแรงก็ไม่มีจังหวะก็กะไม่ถูกแหม
อ๋อ เอ้า แล้วก็เสือกไปไว้ลึกๆแม่งเอาซะแหลมเลยเหี้ย
เอาไว้สลึกเชียว ขึ้นกลายเป็นว่าไม่ช่วยอะไร ไม่ได้ทำให้การเตะแผ่นให้ขึ้นด้วยซ้ำเราไม่รู้ว่าคนอื่นวางไงนะเราวางแค่ตรงนี้หลังน็อตนิดเดียวเองก็ประมาณเนี้ย
อ๋อ แล้วต้องวางตรงไหนอ่ะ อ๋อ ประมาณนี้ประมาณ2 นิ้วกะเอา
เตะแค่เนี้ยแค่ยกให้บอร์ดมันขึ้นน่ะไอ้ขานำเนี่ยนะไม่ได้จะออกแรงเยอะเลย แล้วก็ความเข้าใจผิดที่2ก็คือเท้าตามเราคิดว่าจะต้องอยู่บนบอร์ดอย่างนี้
อ่า เท้าตามหรือว่าเท้าป๊อป
เท้าป๊อปเนี่ยเราคิดว่าจะต้องอยู่เท้าอยู่เต็มแผ่นถึงจะมั่นคงอะไรเงี้ยที่จริงเปล่าสำหรับเรานะเราต้องขยับมาแบบปริมๆอ่ะเวลาป๊อปมันจะได้มีแรงดีด
อ่า ก็คือวางไม่เต็มเท้าดี
วางไม่ค่อยเต็มเท้าเท่าไหร่ถึงจะป๊อปขึ้นวางเข้ามาลึกๆแม่งไม่มีแรงป๊อป
อ๋อแล้วคือป๊อปแล้วมันจะไม่ป๊อปไงมันจะไปกระทืบป๊อป
มันจะเหมือนกระทืบแล้วก็เราก็จะยันมันลงเรายกขากลับมาไม่ทันไงเราแก้ไขของเราเราก็จะวางปริมๆอย่างนี้ แล้วก็ความเข้าใจผิดที่3สำหรับเรานะก็คือเราวางอย่างนี้ก็จริง แต่เราลงไปทั้งช่วงเท้าอย่างเงี้ยธรรมดาก็จะคิดว่าวางไปอย่างเงี้ยคือครึ่งเท้าก็จริงวางแค่ประมาณอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
ที่จริงเราวางแค่
ปลายเท้า
ปลายเท้าไปทางอุ้งนิ้วโป้งหน่อยอ่ะ
อ๋อ
ช่วงแนวนี้เองเราใช้แค่เนี้ยเยงๆไปอย่างเงี้ย
อ่าไม่เต็มเท้าดี
แค่ ไม่เต็มเท้าเพื่อจะเวลาเราถีบมันลงไปอ่ะเวลาป๊อปคือถีบมันลงไปที่พื้นใช่ไหมเราจะได้มีแรงกระโดดขึ้นมา
อื
ทัน
ม
ก็ประมาณนี้ก็คือที่เราเข้าใจผิดที่สอง
อ่า
ว่าเราต้องวางเต็มเท้าแต่ที่จริง
อันนี้สามไม่ใช่เหรอ
สามแล้ว
สามแล้ว
สองคืออะไรวะ
สามคือไม่ใช่ป๊อป
อ๋อโอเคสามก็สาม ความเข้าใจผิดที่4ของเราก็คือเวลา
อืม
ollie เนี่ยตอนขาขึ้นเท้ หลังเราไม่งอขามันก็กลายเป็นว่าพอเรา ollie ขึ้นอ่ะมันดูตามคลิปเนี่ย
เดี๋ยวดูคลิปน้องบุ๊กเลยอ่ะน้องบุ๊กผมเองมันจะมีที่ผมโดดแล้วขามันไม่ค่อยยกอ่ะ
พอเขาลงไปปุ๊บเขาก็จะ
เนี่ย ไม่ยกขา
ไม่ยกขาเขาใช้วิธีขยับขาเข้ามา
เออ เออ
มันก็กลายเป็นระหว่างที่ไม่ได้ยกขามันกลายเป็นว่าถีบแผ่นกลับลงไปที่พื้นเหมือนเดิมขา
อ่า
เนี่ยขาเท้าหน้าเขาอ่ะจะถีบแผ่นกลับลงไปทันทีเลย
เออเหมือนกดมันลงไปเลย
กดลงไปเลยก็เลยยังไม่ได้กระโดด
อ่าค้างไว้เนี่ยบนอากาศนิดนึง
ที่จริงก็ต้องย่อขา ย่อขาไว้นิดหนึ่งวิธีซ้อมการกระโดดเนี่ยโดดที่พื้นเราก็โดดแบบย่อขามาแบบเอาหัวเข่าไว้หน้าอกไม่ต้องสูงหรอกแต่วิธีฝึกเหมือนจะทำอย่างนั้นนะ เราฝึกอย่างนั้นนะสำหรับเรานะเราฝึกอย่างนี้ดูก่อนมันจะได้ไม่ถีบแผ่นกลับลงไปอ่ะเพราะว่าเราว่าคนส่วนใหญ่ที่ ollie ไม่ขึ้นคือไม่ยกขา
เออ
ก็คือไม่กลายเป็นว่าพอกระโดดแล้วถีบแผ่นกลับลงไปเท่านั้นเอง
อ่ะความเข้าใจผิดที่ห้า
ห้าแล้วเหรอเนี่ย
ห้าแล้ว
ทำไมกูเข้าใจผิดเยอะจังวะ
เออ
ไม่น่าโตมาได้เลยพอเรา ollie ขึ้นไปตึ๊ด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 ความเข้าใจผิดเราคือลงตรงแผ่นตรงนี้ปึกเราลงตรงน็อต truck อ่ะ
อ้าว ไปลงตรงเออไปลงตรงน็อต
ตรงน็อต truck ทั้งหมดเลยอ่ะซึ่งเราคิดว่ามันจะ
เออ มั่นคงแต่เปล่าเลย
มั่นคงที่ไหนนะ แม่งวืดวืดไปเลยจ้าเราเลยให้แก้ไงวะเท้านำเนี่ยเราก็ลงตรง truck นี่แหละแต่เท้าตามอะตรง
จุดเดิม
tail
ตรงเทรล
เราลงตรง tail เพราะว่าพอลงตรง tail เนี่ยเราสามารถ control การเอียงของมันได้มากขึ้นแต่ไม่ได้ลงตรง
อ๋อ
tail ที่เดิมนะขยับเข้ามาหน่อยเลยมันก็จะทำให้เรา
เออเออเออ
control ไอตัวแผ่นได้มากขึ้นก็ประมาณนี้ก็ที่เราเข้าใจผิดแล้วก็การเข้าใจผิดที่6ก็คือย่อตัวยิ่งมากก็ยิ่งทำให้กระโดดได้สูงขึ้นที่จริงมันผิด
เออ ที่จริงผิด
ที่จริงผิดสำหรับเราแม่งพอย่อแล้วมันไม่มีแรงกระโดดเลยอ่ะ
ใช่
กลายเป็นว่าเราไม่ต้องย่อเยอะก็ได้
อ่า
ดูความโปรของเราในการฝึกสัปดาห์แรก
เวลาฝึกเนี่ยคือไม่ต้องย่อจนไปสุดนะเหมือนนั่งขี้ไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่มัน
คือย่อลงไปให้รู้สึกสบายแล้วก็มั่นใจตอนกระโดดอ่ะ
ย่อให้แค่ทรงตัว
ใช่
แล้วก็เตรียมกระโดดการ ollie สำหรับเรามันไม่ใช่การกระโดดสูงอ่ะมันคือการแค่กระโดดเนี่ยถ้าดูอย่างของเราก็คือเราย่อนิดเดียวเอง
อ่า เออ ที่สำคัญคือต้องก้มตัวนิดนึงด้วย
เพิ่ม ใช่เดี๋ยวเงิบเดี๋ยวเงิบ
ลงไปหลังแข็งๆตรงๆนี่ก็ไม่มีแรงเทคเหมือนกัน
ใช่
แรงมันจะไปอยู่ตรงขาหมดพอน้ำหนักตัวมาอยู่ตรงขามากๆอ่ะ
ใช่ ไม่มีแรง
มันไม่มีแรงขึ้น
ไม่มีแรงก็ประมาณนี้ไม่ต้องย่อขาเยอะแล้วก็ที่อยากให้มันสูงหรือไม่สูงเนี่ยที่จริงก็คือการป๊อปอยู่ข้างหลังถีบป๊อปเยอะๆยิ่งแรงก็ยิ่งสูงแล้วก็ความเข้าใจผิดที่7ก็สำคัญมากตอนลงกระโดดขึ้นได้แล้วลงไม่ได้นี่ถือว่าจบศพไม่สวยเหมือนกันนะ
อ่า ถือว่าทำไม่ได้
วิธีลงก็คือเราก็ต้องถ่ายแรงอะลงมาที่เข่าเราก็คือการพอลงมาที่บอร์ดแล้วก็ย่อขาด้วย
ลงมาแข็งๆอึ๊ก
มันจะเด้ง
มันจะเด้งออกเออความเข้าใจผิดของผมเมื่อก่อนก็คือลงมาตรงๆลงมาตรงๆไม่ได้
มันจะเด้งออก ลงตรงๆไม่ได้ ก็ต้องงอเนี่ยถ้าดูในคลิปเราพอเราเริ่มลงมาเนี่ยเราก็ย่อขา
เอ
เป็นการถ่ายน้ำหนักออกมา
ย่อไปเลย
ย่อไปเลยย่อนั่งเลยก็ได้ไอ้ตรงที่ต้องย่อคือตอนลงไม่ใช่ตอนขึ้น
ใช่ผมคิดว่าย่อเนี่ยโน้มตัวมาข้างหน้านิดนึง ถ้าไปข้างหลังมันจะหงาย
ต้องโยมตัวมาข้างหน้า
แต่ถ้าข้างหน้าเนี่ยมันพอจะลงได้ง่ายกว่านิดนึง
แล้วก็ลงไม่ได้เต็มฝ่าเท้าสักทีเดียวเท้านำเนี่ยก็คือเต็มแต่เท้าหลังเนี่ยก็คือหย่งหย่งเย่งเย่งเหมือนเดิม
เหมือนลงมาทุกทีก็จะลงด้วยอุ้งเท้าเสมอ
จะลง ก็เนี่ยความเข้าใจผิดของเราก็ประมาณนี้แล้วก็มีแถมอีกอันเพราะตอนนี้เราฝึกอยู่รู้แล้วแต่ทำไม่ได้ที่ทำไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ล้มข้อเท้าพลิก
ขาพลิก
เวลาเราสเก็ตไปข้างหน้าเริ่มไถจะกระโดดข้ามตะเกียบเริ่มเข้าตะเกียบ
อ๋อ นี่คือถ่าย ollie
ollie ไปข้างหน้าจะกระโดดข้ามวัตถุตอนแรกเราเข้าใจว่าเวลาเรา ollie ไปเราก็กระโดดจึ๊กแล้วแผ่นมันมีแรงเฉื่อยไปข้างหน้า กู ollie อยู่กับที่
ตัวลอยบอร์ดไปนู่นแล้ว
<laughs> ตัวเราแต่ตัวมันก็ไปอะแต่มันไม่สมานฉันท์กันกับบอร์ดอะมันไม่พร้อมเพรียง
อ๋อเขาเรียกอะไรมันจะเอียงอย่างเงี้ยมันจะเอ่งอย่างเงี้ย
พอเรากระโดดเฉยๆแล้ว ollie ก็จริงแผ่นมันก็เชิดไปข้างหน้า <laughs> ตัวเรามาอยู่กับที่
มันมีคลิปอยู่คุณลองไปดูมันคือคลิปนี่พอจะ ollie เนี่ยเห็นไหม
ปุ๊บเรา ollie อยู่กับที่
เนี่ยกระโดดขึ้นไปตรงๆเลย เนี่ยมันไม่สมานฉันท์กัน
มัน แม่งกูเลยลงมาแล้วพยายามเหยียบให้ลงเฉยๆ
ใช่
มันไปข้างหน้าวิธีที่จริงก็คือเราต้องโน้มตัวไปข้างหน้าด้วยเหมือนเรากระโดดไปข้างหน้าพร้อมกับแผ่น
ถ้า ollie ไปข้างหน้าคือพยายามฝืนเขาเรียกฝืนธรรมชาติ
โน้มตัวไปด้วยโน้มหัวไหล่เราคิดเองนะว่าน่าจะเป็นโน้มหัวไหล่หรือว่าแบบกระโดดแล้วทิ้งน้ำหนักไปทางหัวไหล่ที่อยู่เท้านำน่าจะไปฝึกทำท่ากระโดดโดยไม่ต้องใช้
มันจะฝืนธรรมชาติ ใช่
skateboard ดูก่อนว่าเราจะกระโดดข้ามเนี่ยเราจะกระโดดข้ามเราจะทำท่ายังไง
ทำวันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรวันต่อไปมันก็ต้องได้
อย่างที่เราบอกอ่ะมีเวลาทั้งชีวิตก็อย่างที่บอกแหละครับเล่นสเก็ตที่ถูกต้องก็คืออย่าเล่นให้ผิดเพื่อนเราก็บอกมาว่าเล่นกีฬาผาดโผน extreme game พวกนี้กล้าเล่นกล้าตัดสินใจ
แต่ถ้ากลัวเจ็บ
ก็ไม่ต้องเล่นเอาไม่ใช่
ซื้อ safety มาใส่ก็ได้ไม่ต้องอาย
ใช่จะได้ไม่ติดเอด
ไม่ใช่นะไม่ใช่
ซื้อ safeguard ด้วยเพราะว่าเวลาอาบน้ำถ้าเราใช้แต่
โปรเทค
โปรเทคนกแก้ว
นกแก้วอะไรพวกนั้นก็จะไม่สะอาด
ซื้อสนับเข่าสนับแขน
นั่นแหละโปรเทคอะไรซื้อมาหมวกเมิก
ป้องกันหน่อย
ใส่ไป
ไม่ต้องอายอย่าเขิน
ไม่ต้องอายอย่าเขิน
เพราะว่าคนที่เขาเล่น skateboard เขาไม่ได้สนหรอกว่าเราใส่หรือเปล่า
ใช่
เรารู้สึกเองว่าเราเขิน
ที่จริงมันไม่มีใครมาสนใจเราหรอกครับใส่ไปเลย
ก็คลิปนี้ไม่มีอย่างอื่นแล้ว
ไม่มีอะไรหรอกก็แค่มาแชร์ประสบการณ์ว่าไอ้ที่เราเล่นไปเข้าใจผิดอะไรของเราอะ
เดี๋ยวรอบหน้าก็จะมาบอกวิธีทำพะแนงไก่
ครัวคุณตุ๋ยเหรอ <laughs> ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกด Like กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
มีข้อสงสัยหรือข้อติชมอะไรก็
คอมเมนต์พูดคุยกันนะ
คุยกันถาม
ให้กำลังใจหรืออยากถามอะไรอยากคุยอะไร
คุยได้ทุกเรื่องนะครับยกเว้นเรื่องเงิน
มาดิ